บ่อยากให้มันเป็นสีเลือดออกมาน้ำแดงน่ะ
เอ้า
มันเป็นบุรีบ่
อืมชุมเจ้านี่นะส่งข่าวไปหาเพิ่นน่ะนะแหละเขาบ่อยากให้มันมีน้ำแดง
โดย
บ่มีสิ่งแดงๆว่าซั่น
เออ
เออบ่มีสิ่งแดงๆ
เถอะเนาะ
คือน้ำแดงนี่มันคล้ายกับเลือด
อืมมันอยากคล้ายกับเลือด
อ๋อ
ลูกกับแม่ก็แบบไปทางเดียวกัน
แม่นก็บ่ผิดบ่เถียงกันนะเนาะ
แม่น
เป็นได้บ่สร้างดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจ
ว่าดีใจแห้ง
ดีใจแฮง
มันดีใจแฮง
เคยคิดอยู่บ่ว่าสิมีมื้อนี้แบบว่าสิได้ผูกคอต่อ
น่ะ
บ่คิดเลย
แขน บ่คิดเลย
บ่คิด
อืม
แล้วก็บ่ได้พันเลยนี่
ว่าสิมีเฮือนมีซ่านมีห้องส่วนโตวเนาะเออวันนี้พญาโรคาก็ให้ไปนำนำลมนำแรงพบพ่อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเจ้าได้บัดนี้เด้อตู้เด้อเบิ่งแม่เบิ่งหยังได้แม่ก็เฒ่าได้จักมันแม่เบิ่งลูกเบิ่งหรือว่าลูกเบิ่งแม่ก็เบิ่งน้ำกันเนาะ
ๆอยู่ๆก็มาเนาะมี พากันนอนรับอยู่บ่มื้อแลงนี่เนาะ
มื้อแรกนี่ท่านหาแม่แล้วว่าสิพาจะนอนอยู่นอกก่อน
อันเนี้ย
แมลงนี่นอนนอกก่อนบ่
ก็ได้เราบอก
นอนนอกก่อน
มันได้ถามแม่เจ้าได้แล้วนี่
เออคอยบอกนาง
เป็นหินแม่เจ้า
นอน
อืม
เรา
จะบวิดแล้วนอนนอก
นอน
ไปจะนอนรถดอกนอนสินอนใน
ย่อย่อไปเบิดถ้วยโลด มาตามอยู่เพื่อนอีกว้ากินอยู่พี่บ่พ่อ
ทั้งกิน ทั้งกินทั้งห่อ
ไปกินน้ำพ่อโอ้ยนางแม่กับปานนั่นผู้กินข้าวกะ
เออ
ยันแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าชีวิตกัน
แม่นอยู่ดอกติ
หาราตีเลยกว่าราตีว่าว่าจะพากไว้อยู่เพื่อนผู้เอาไปใช้อันนาผัวจะ
เออ
อืมเฮ็ดเวียก
ไปเฮ็ดเวียก
ไปเรียกเอาไปเรียกไง
อยู่ในโรงงานตลาดโลกนี่เกี่ยวกับ
ตัดยิ้มบ่
อ่าสายไฟ
โอ
อื้ มตอนแรกน่ะกลับมาบ่
แม่น
หรือว่าบ่กลับมาเนาะ
อืม
ยังอยู่พ่อชำนี่ก็
เนาะเออว่าว่าตอนแรกกลับมา
กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงก็สุสุสุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับส่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยมาพบมาพบทางสบุญกะกราบทักทายสบายดีสบายดีกรอบเด้อให้พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาในมื้อนี้เนาะกับพ่อแสงแดดให้พี่น้องเอ้ยโอ้แดดร้อนอีดีมื้อนี้เนาะโดยแดดได้ใจหน้าตากะ เหี่ยวๆในเด้อพี่น้องเลยเพราะว่าแสแสงแดดเนาะวันนี้ก็ทั้งสบู่ด้วยพี่น้องเลยก็เข้ามาพี่เข้ามาทางบ้านแม่ตู้นางเนาะหรือว่าบ้านแม่นางแหละพี่น้องเลยพอดีทั้งน้องๆเพิ่นโทรหาเมื่อวานนี่ว่าเอ้ยเอ้ยเพิ่นหาทางปามีเนาะว่าสิพาแม่ตู้นางขึ้นเฮือนมื้อนี้โดยแต่วันนี้หันเราสิขึ้นแบบเรียบง่ายแบบ มีอยู่สามสี่คนแต่บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย เพราะว่ามันก็บ่มีงบเนาะโดยเพอเฮือนซ่านก็แล้วทั่วหยังบ่แล้วก็เอาตามที่เป็นฮีตเป็นคองพาขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเพื่อจบเมืองงามก็พอพุ่นน่ะเนาะ ทางสบุญกับบริซื้ออย่างมามื้อนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเงินที่เหลือกะว่าสิเอาเบิ่งก่อนเอาไว้ก่อนแล้วก็สิมาผูกแขนเด้านี่แหละเป็นผู้รางวัลกันเนาะโดย เพราะว่าก็ยังเหลือบ่หลายเพื่อนพี่น้องเอ้ยไปจังใดก็สิได้เข้าไปเบิ่งก่อนเหมือนเพิ่นสิเลิกวัดบ่จักเนาะแล้วก็เอาประตูเข้าทางนี้เนาะวันนี้ย้ายไปเข้าทางหน้าพุ่นบัดนี่โอ้มาวันนี้อ้อมตะนางเรียบร้อยเพื่อนพี่น้องเอ้ยอืม ใส่ตะนางเรียบร้อยป้อบะเขือคนตำหุ่งเนาะคักคักๆค่อยพี่น้องเลยได้เบิดดบ่นี่โดยโดยอ๋อพี่ชายเห็ดอย่างเด้พี่ชายมาระบาดนี่
น้ำของในสบายดีเด้อเด้อ
อ๋อ สบายดีโดยอ๋อน้องดินต้องลงหันเฮ็ดจังไดล่ะ สบายดีอ้าโห
ผู้แหละจะมีไผเจ้าของค่ะ
อ้าโทเนาะสบายดีเด้อแมงดอน โดยยังอันนั้นป้าต้องไปแต่แซ่บแท้อันนี้
เลยเอาก็เด้อเอ้ยเด้อเพิ่นอยู่เทิงพุ่นแหละ
เออได้จังขึ้นไปหาน้ำลัง
เลย
ถือกินตำหุ่งเลยคือ
เอาเอาซะ
<laughs> สบายดีสบายดีแม่น้องทงโอ้
สบายดี
น้องทงนะโดย
รถแม่บุญนี่ก็ว่าเป็นสีฟ้าเลี้ยวไกลๆว่าซะ
อ่า ฮะ
สีด คือเป็นแปลกแท้บัดนี้เนาะ
เอ๊ะสีฟ้าบ่ฟ้าดอก
แปลกกับมือแท้บัดนี้
สี เออแปลกไปมาแถวนี้มีแต่แปลกๆ
มาแล้วนี่คือแปลกกับมือแท้เนาะ
เลยอืมได้ยังกินน้อง
โอ้ย อันเห็ดทอดปลาทูแล้วก็แกงหน่อไม้
บ่ได้อึด
อืม
เจ้
ตำบักหุ่งแน่
ครบเบิดของกินน่ะ
โดยทอดปลาทูทอดเองได้บ่
แม่นแต่คืนนี่พู้นแหละ
อ๋อทอดมาแต่เฮือน
แม่น
โอ้ <laughs> ลงทุน
เอามาแต่เฮือนช่องเฮือน
แกงหน่อไม้ได้ซะ
มาแกงเช้านี่
แกงอยู่ไสนี่กะ
แกงอยู่เฮือนข่อยพุ่นแหละข่อยเห็ดมาแต่เฮือนบ่เลย
โอ้ ผู้สิกับโบแวะกินข้าวแล้วสันนี่
บ่แม่นเจ้าลืมแล้วบ่ที่มือข่อยน่ะ
ฮะ
บ่แม่นเจ้าลืมแล้วบ่
ลืมเนาะกินสามปีที่แล้วเลย
โดย
อืมโธ่สิตำหุ่งสิมือพันนี่ลาตีเหรอ
ก็ตีแล้วคำว่าหมกเพชรหลายๆนี่
ครบเบิด
ลูกไผ่มาดิ
อืม
แม่นบ่
ลูกไผ่ใช่บ่โอ้อืมเบิ่งสีสันเนาะ
ปานน่ะว่าบ่มีผัว
ผัวยังบ่มีแล้วว่ะ
ฮะ
มีแต่ลูกบ่มีผัว
ผัวยัง ยังคักบาทนี่
มันเอามาใช้น่ะ
มีแต่ลูกบ่มีผัว
ผัวยังบ่มีผัวยังจนอยู่หรอ
ยังจนอยู่
เออเจ้เว้าถือ
เลยอ่าลงมือลงมือ
นางมุนยา
หมุนเนี่ย
มุนยา นั่งอันเกิม
ตั้งพอเราได้สิตัวอันละเตียงอะเนาะสิฮัก
โดย
อืมมากออกเบิดแล้วตู่เนาะสะอาดสะอ้านนี่ดี
ว่างแล้ววานนี้เพิ่นอยู่สบายดีเด้ออ้ายเด้
มาเด้อมาเด้อกิน
อ
อืม
ข้าวนำกันเด้อ
โดย
โดยโดยโดย
ป้าอยากอยากนั่งใกล้
มาไม่บุญ
อย่านั่งใกล้เมีย
อะไรออกอีก
น้อยสบายดีเด้อ
อย่านั่งใกล้เมียป้า
มามาเอ้ยมา
เนาะ
มาตี
เด้อ
มันมีเมียบ่บังนี่นะ
มาพี่ก่อนละเจ้าน่ะ ไปหามเตียงมาให้เอื้อยคนนี้
อืม
เตียงตัวใด
ดื้อนี่เตียงอ้ายสิจับก่อน
หึ
มาพี่แหละ
ทหารเตียงเอง
หามได้บ่
มันระบ่มีฮอดวังห่มสินั่งเนาะ
บ่บ่คือช่วงบ่ายเนาะ
แม่บา
อืมโอ้
นี่จะไปตาย
ไปสอนกันจะเลี้ยวเลี้ยวพนังเขาเองก็ได้
อืมโดยให้ผัวไปย่อเตียงช่วยไปที่นั่งเผาเองดอกเราวะบ่แพงผัว
เออ เออ
ย่อได้บ่
โดยโดยโดยโอ้
อ่ะให้เพิ่นกินข้าวก่อนเราอยู่แถวนี้ก่อนเนาะพอยังขึ้นไปแย่กันได้
แม่น มีแต่มีแต่ห่มมันอันนี้เนาะ
เลย
โอ้แซ่บ
เลย
สีมือน้องพามีได้แล้วนี่
นี่บ่
เจ้ายังยืนพุ่นบ่ทำไมเจ้าจังบ่ได้
อืม
สีมือลูกไผ่แล้ววะไผ่ไหม โดยหนึ่งข้าวสุกอยู่บ่ไผ่ไหมสุกอยู่
อืม ไม่อยู่ว่าเหรอ
ไผ่ไหมหม้อหรือว่าสุก
เออ
ยังเข้ามาทุยยังเข้ามาอีกยังตก
ปลาทูกับน้องพามีทอดมาแต่เฮือน แกงหน่อไม้กับแกงมาแต่เฮือน
เออ
เนาะเย็นตำหุงกับน้ำลายเฮยเลยเดี๋ยวนี้แต่กิน
แต่เศร้าโพดเนาะใส่ก็นี่ยังไงนี่
บ่กินก้อนโลด
เอากินกินกันกินกัน
กินกิน บ่กินอิ่มโลดเดี๋ยวจะขึ้นน้ำดังเลยบ่ยากหรอก
อยู่พุ่นบ่เตียง เตียงอยู่พุ่นบ่
เด้ปะหมองห่มพุ่น
อืม
อยู่นี่มันบ่มีห่มนะ
บ่
แม่นอะน้องๆกินโลด
ขยับเข้ามาอีกเลยพี่ขยับเข้ามา
อืมยับเขาอีกยับเขาอีก
ได้จัง
นั่งแต่ห่มเฮานี่บ่เจ้บ่คือนั่งอยู่แดดนะครับ
หน่อยหนึง มาเถอะมา
อืม
เข้า
ขยับเข้ามาอีกเออ
อือฮะ
เออได้
ยับกวมพี่ต้น
ได้ได้ได้อยู่ พอเลยนุ่น
พอละทง
ก็พาน้องไปช่วยนาเลย เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนั่งน้ำกันนี่แหละน้องเอ้ย
อืม นั่น
ไม่ยากหรอกเอ้ยนะ
มันบ่มีห่มมันก็นั่งน้ำกันนะ
ผมทำนี่แหละให้ผมทำได
อืม
อืม
ได้ได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้วเนาะเพราะว่ามันไป
ฮะ อันนี้เสาเด้
ช่วงนั้นเด้มันบ่มีกระเทิบ
ปลุกได้อีกนี่
อืม
มันให้ง่ายกูเฮือนกูอีก หางอกชาก
ตีแกงหน่อไม้ค่ะ
ตบหูมึงเด้อฮะว่านั่นจะได้เมียพระเจ้าหัวแตกมึงนะ
อืม
ป้าเมียมาได้หัว
ลาตีเป็นคนจับหมอเจ้านี่ค่ะ
หืม
ลาตีหาถือหมอว่ะเขาเป็นคนขับรถ
ขมบ่
น่ะ
บ่แล้ว
เออ
นึกว่าครอบนะที่
นึกว่าขมไปเมื่อกลับเมื่อแกงไม่นะ
เออ
ไม่ไม่จะเก็บ
ปีสามปีที่แล้วอันน้องคนแกงหน่อไม้ใส่กระดูกหมูกินเนาะ
เออ
ช่วงนั้นกินตลอดเนาะช่วงนั้นเนาะ
ตอนนั้นกินตลอด
แม่นคักได้นั่นน่ะ
พอกดหน่อไม้ ไม่อยู่เพื่อนเพิ่นเด็กเลยเด้
แม่น
สาธุ
โอ้ย ไปหอประธานเพราะว่าบักหานี่
ไม่ทูไม่ตะเกียบบ่
ไปหาผู้สาวอีกไปตะเกียบ
เมื่อมาเด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดย
เมื่อแล้วบ่โดยโดย
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
นั่นแหละ
กินแล้วบ่
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว แล้วบ่
มาขับมาคูนแล้ว
ทำคุณ
กำคูนกำคูนเนาะ
กินกิน
เมื่อหาเอาอันอยู่เฮือนน่ะมาต้อนอันพออันแม่บุญกับพ่อทองมี
มีอย่างแน่มาต้อน
มีหยังเด้มาต้อนบ้านนี่
มีเนี่ยแต่แนวต้อนแน่
เออ
โอ้ยเอามาเนาะหาเมียบักชายเด้อ
พอได้หาเอาเองนะ
เอาแหละ
อาปากคนนี้ตัวนี้
โอ้ยแดดเลย
ลงมือได้น้องไง
ลงเลยรถ
ทีมต่ำหงน้องนาตีนี่สีมือนาตีได้สีมือไพ่ไหม
ขึ้นขึ้นไปเอาอันน้ำอยู่เทิงในตัว
ตีมืออัน สาวสา
ไพ่ไหม
ตัวเป็นแพ็คตัวไปซื้อมาเอามาเบิด้โลน้ำ
โอ สาวสาวๆเบิ่งดูเบิ่งดู
อืม
บัวบ่กล้าลงมือแล้วไผกะเก่งจ้องอยู่เบิ่ง
มาเด้อมาเด้อ
ทรงสิเพชรเจ้าเนาะเบิ่งสีเพิ่นน่ะ
จะเปิดมุกก่อน
เปิดกินโดนบ่
มามามา
บอกกับเมื่อมันบ่ไปแล้วบ่กับเมื่อ
อื
กินลงให้อยู่ลุ
ไป
ม
มพี่
แปะเพื่อนพอกูเนี่ย
เบิ่งเบิ่งซีมีคำหนึ่งก่อน
บักที่มา
ยังบ่ฮู้เรื่อง
ยังหมูเรื่อง
อืม
คืนนี่ก็มาสาม
ต้องคำใหญ่ๆบ่
สามโมงเช้ามา
จับอันขึ้นเอา
อืม
มันเข้มง่ายอยู่
แม่บอก
กับเพลงกูก็
ปีทาง
บ่ได้ใช้
ปลาโต เป็นไง แซ่บแซ่บแซ่บผ่านผ่าน
ผ่านบ่
ผ่านผ่าน
อันนี้เราว่าเข้มโหลดเลย
สามดอกเนี่ยมาดงดำดวน
เอาเขาไปกินได้ไหมทุก
พอดี อันนี้ก็พี่มานั่งข้างๆเมียพี่เจ้านะ
ข้างหลังกูมาแต่อ่านนี่
เนาะนั่งใกล้เมียไปแล้วบ่
นี่มานั่งข้างเอ้ยก็ได้ นี่
น้ำปลาแดงลงใส่หลายพวก
โอ้คักอยู่มีสิ่งกับปุ่นใส่อีกหน่อยหนึ่งเนาะปลาตัว
ฮะ
แซ่บ
เอาแล้วเขาถามแบบไรบ้างเป็นยังกันตาย ใจมันขาด
อืม
โอ้ยจักเว้าคือสั่งเป็นยังกันตาย
แล้วนะแม่กินไหม
มันหันใจบุทท้อแล้วมันจะ
ไปแม่นาง
เออ
ตายเอาแล้ว
อืม
ฮะโอ้โหจักได้ความตายความตายจักโง่จักหยังแหล้ว
แต่ว่าเลยว่าทั้งดังทั้งพี่สมัครแกงหน่อไม้มาแห้งแล้วเนาะ
ฮะจะพูดจะว่ามือเจ้าสิตาย
โอ้ทางหมดสร้างมาใช้ฉันผู้
เออสิ่งเป็นสิ่งเลยดิ
จริง
อ๋อ
คือจิบุเขาหัวที่มันนี่เนาะ
เออเออ
อ่าแซ่บแซ่บกินแกงหน่อไม้ก่อนจะขึ้นไปผูกแขนเนาะ
แม่น
สีมือพามีด้วยน้องนาตีแกงหน่อไม้นี่
เอาแล้วเนาะให้กินแล้วก็พักกันกินแล้วก็มานี่นะ
ข้าวนะกินได้แต่อยากกินแกงหน่อไม้นี่
เออเพิ่น
บ้านเจ้าบุมีพักบอกเอาอะ
มันหงำ
ฮะ
พวกไม้ง่ายหงำ
อืม
มีแต่พักตรงนี้
เฮ้ยมามีบุกินบ่นะ
มี หลายปะ
กินหลดเขากินอิ่มได้สติปานออกมาแต่เอื้อยผมรู้หาจาน
หลายหลายแต่ปะ ผักตะมินนะ
เอาไปหาก่อน
มันได้แน่นอน
พอจะไปเอาคันมี
นี่นะวะ
ฮะ
กินมามันเป็นอันดีตา
โอ้ยจะเว้าฉันนะ
นี่ทางนี้ก็
คันบ่มีแล้วว่าบ่มีนะจะเว้า
แกงหน่อไม้
ฮะยังไม่ทำ
อืม
พอมีบอกว่าถ้าบ่กินก็ใส่ถุง
เอา
เนาะเอากินนี่บ่ได้เลยเนาะ
ยางได้พอมีเลย ปากกับปากเมื่อบ่ายเขาอยู่กัน
แม่น
นาตีอย่าจ้องย้ำอยู่แล้ววะ
เออ
ไม่ใช่เลย
อืม
เอาแล้วมาคือกินไปแล้วนะ
เอาว่าพอเจ้าลองบ่
กินเลยแบ่งกันแน่ว่าติเอากินก่อน
อิ่มก่อนอิ่มก่อน
ข่อยยังอิ่มอยู่ข่อย
เขาธรรมชาติเนาะ
มาคือกินไปเลย
นี่ละ
เรียนนะ
งานยังลิ้นกับข้าวหาพวก
อัดมาเป็นที่ขวาด้วยน้ำ
เจ็บแน่น้องลิ้นขึ้นมาละ
พอกินกับเมียเด้อ
จอกกับบ่มีโอ้
อืม
คือบ่ป้อนเมียเลยเฮ้ยคือบ่ปากเวลากินข้าว
จานห้องเลย
คือสีแสบเนาะ หยัง ทางนั้นก็ยิ้มเป็นยิ้ม
ฮะมึงสิเมื่อปากกูบ่โอ้ย
มึงก็มึงก็พอตู้กูจะบอก
อะไร
เอ้า
โอ้ยพอตู้บ่แม่นตู้นะตาเนี่ย
มีแต่วัยรุ่นคุยกันทางนั้นเนาะ
อืมจะไปรุ่นคุยกันทางบุเราทางนี้อาย
มา
เออ
เลยเราบ่หยุดเลย
นำกันมาสิเมื่อปากันว่ามึงสิพยศนั่นแหละ
นี่แต่ว่าเรื่องเมียที่ทางคุณน่ะเนาะ
เออ วัยรุ่นคุยกันหน่อยอยู่
วันนี้ไผมีลูกมีเมียบ่อยู่นี่นะ
บ่มี
โอ้
เมียยังถูกข์
แม่น
แน่
คือกันฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ผัวเฮาเลยสัน
เออคือกัน
ปะปะแล้วปะแล้วเมีย
เออ
มิ
ปะเมื่อแรงเมื่อพอกันคือเรา
เมียปะบ่หรือปะเมีย
โอ
นาง้แม่เนี่ย
เสียงหัว
ปาดให้ให้กูม้วนมึงบอก
เมียปะแล้ววะ
ไปปะอิ่มแล้วไป
ไปถ้าขึ้นไปผูกแขนก่อนเด้อเดี๋ยวได้ลงมาใหม่
ขึ้นไปผูกแขน
ตามมาผูกแขนตู้นางก่อน
ทางอันนั้นเพิ่นกัน
น่ะ
อ๋อโอ้ทางนี้
ถือถ้วยไปถ้วยมันมาที่
เฮ้ยสวยมาก
พูดละถ้วยเลยเนาะ
เออ
ไป
ไปขึ้นไปผูกแขนทางอันนั้นเพิ่นกัน
เดี๋ยว
อืมเอ้ยเอ้ย
เริ่มกินข้าวสบายดีตู้
เออมาเลย
โดย
มาเลย
สบายดีสบายดีทางพี่บ่ห้องมันได้นั่นนะ
ใช้เบิ่ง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 อันนั้นก่อนหน่อยเด้อ
อืม
ใช้เอาจัดแจงเอา
เนาะแม่ชูผักทำนี่แล้วนี่
เออเนาะละจัดละแจง
ไปใน
แบบ
แขน
เลย
นั่นเนาะ
อ่ะนักกินข้าวก่อนก็ได้กินนี่เลยประตูกินให้อิ่มก่อนเด้อ
อยู่บ่คือปากอยู่บ่
อ่าคือว่าแกง
ดีได้คือค่อยแท้
เมื่อยบ่
ดีใจโพด
โอ้ดีใจโพดโอ้
ดีใจโพดอืมบ่คิดว่าสิได้เนาะ
อ๋
แต่ก็คำคูณ
อก็แม่แหละไปกินข้าวก่อนมันสิได้
เพิ่นจบเพิ่นงามบ่แดงก็ขึ้นไปนอนแล้วบ่แดงนี่บ่ตุ
นี
กระทอง่ อะไรคือบ่ปากบ่ออเดี๋ยวนี้
ลูกก็แม่ ลูก
คือคออยู่บ่
แม่นอนหัน
อึ้งว่ะโดยแล้วก็สิอึ้ง
ใครว่าลูกหลานว่าไม่ได้พานอน
เอ้า
นอนจุบสามคืนก่อน
โอ้ยนั่งทำนี่ก็ได้แล้ว
บ่ได้เข้านอนห้องบ่
เออชุบเจ้า
อืม
ชุบเจ้าสินอนนี่แมลง
นอนในนี้แรง
อืมเดี๋ยวขอโทษเด้อหนีไม่แน่
นอนอย่างนี้
ฮอดครบสามคืนก่อน
อืม
ทำคืนนี้จะเข้าไปนอนไหมบ่ตุ
อืม
อ้าว
เอ้าสร้างเป็นแพะประเพณีบ้านแม่ตู้นาง
บ่แม่นประเพณีดอก
ที่ของเรา
เป็นของเราเอง เพราะว่า
เป็นตามที่เราถือ
เขาก็เคยแม่นเขาก็เคยมาอยู่แถวนี้
ที่ตามจีนเขา
ที่ตามจีนนี่สมมุติว่าขึ้นนี่บ่เผาเขานอนห้องให้นอนนอกห้องก่อน
โอ
ฝน้ตกได้สะ
เจ้าไก่เนี่ยผ่าลงเลยง่ายแข็ง
เอาผ่าลง ผ่าตังที่ลูกซื้อมาให้เห็นบ่นี่นะ
แม่งคือว่าจีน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 อยู่
ในแม่อืม
เพิ่นเพิ่นว่า
ฮะไปกินจุ๊บจีนเหรอวะ
กินจุบจิน
มันส้มจีน
เพิ่นว่ามื้อแลงนี่กับลูกนอนนี่แม่นอนหั่น
แต่สิบอกเขานอนในเราอะ
ครบสามคืน จังสิเข้าไปนอนในแล้วอะ
เป็นฮีตจีนเหรอวะ
อันนี้
ครับ
อาถามาเลยเองจะเก้าอะ
โอ้ไม่ใจพี่
โดยโดย
ผิดคนจีนเลยมันนอนนอกเนาะ
อืม
ครบสามคืนก่อน
แม่น แม่นแท้บ่ตุนางที่คนจีนเพิ่นเบิ่งเลย
โอ้ยเพิ่นกระเบิ่งไหนเชื่อจีน
อืมขอบง
เชื่อจีนเพิ่นเนาะ
เพื่อเชื่อจีนเพิ่นก็มีหลาย
ที่เป็นคอมเมนต์มาใต้คลิปเฮานี่ไอ้ตู้นางเบ้าทุทีบแล้วนี่
ถามดูทางพ่อหรือทางแม่เพื่อนทางจีนนะ
ทั้งทั้งพอคอย
ทั้งพ่อ
แม่คอยผู้ชาย
แม่ผู้ไทยพ่อเป็นจีน
อืม ได้จะควมอยู่บ่
ภาษาจีนนะบ่
ฮะแม่น ภาษาจีน
ขอยไม่ได้แล้วขอยเป็นคนลาว
บ่ได้บ่อ๋อ
เกิดอยู่ลาวเลยอ่าอันนี้ขึ้นกับผู้ถือเนาะ
ไปเกิดอยู่
แม่น
เอาที่เราสบายใจ
ตากูแน่
พาขึ้นเทือนขึ้นชาติแล้วก็เอาแบบง่ายๆ เนาะน้องเนาะ
ตาม
แมนแมน
เรื่องว่าตน
ปลาทูก็ทอดมาแต่เฮือนน้องพะมีผู้แกงหน่อไม้ก็แกงมาแต่พุ่นตำหุ่งเอาหุ่งอยู่นี่เลยบ่น้อง
ผิดมาจะพูดกันเลย
หมด
นะเมื่อก็เด้อ
เออขอบใจลายเด้ออ่าเด้อ
เอาอยู่ดีมีแห้งเลย
อืม
คือเรื่องใหม่
หมะเขือคนเนาะตำคักแล้ว
นอนรับพันดีพันเอาเลขแน่
แม่น
อืมมันอยากมืดแล้ว
เออ
ทางเอาเอาไง
โดยแซ่บบ่แกงหน่อไม้
ทางหลาทางหลาคือบ่มาเนาะ
เป็นวิน
เวลาอะไร
เป็นวินว่ะ
โอ้
เอ่อลือพักกันลือนี่หลายจ้ะ
ชื่อลือตากแดดเนาะ
ฮ้อนเออฮ้อนตากแดดในช่วงนั้น
ครับแล้ว เนี่ยเพราะว่าแพง
อืมอืมอ่ะให้ไปตัวกินข้าวก่อนอิ่มนะพ่อกินอิ่มก่อนเด้อ
เอาอิ่มแล้ว กินให้อิ่ม
บริภาพ
สิได้ผูกแขนให้
อ่าผู้นี้เจียว
พอแล้ว
อะไรบอกควงนี่พอชีแม่เบื่อ
เจอ เจอวัยรุ่นคุยกันล่ะ
เออจะไปรุ่นคุยกัน
เออ
อ่าผู้นี้เอาเลย
เมื่อปากกันแล้ว
ใช้อันทั้งอันนั้นได้สะ
มากันเมื่อปลากันนี่มึง
ทั้งบ่อสร้างได้สะ
เอาทางบ่อสร้างได้เอิ้นบ่อสร้างมานำอีเด้อ
ไอ้สร้างขึ้นมาหาเอื้อยคนเด้อ
ช่างเลยช่าง
ทางเอ้ย
โอ้ย
ขึ้นมาพี่ก่อน
ทางเผือก
สร้างเพื่อ
สร้างเผือก
สร้างบ่มีง่วง
สร้างเผือกเลี้ยงไว้เอางาบ่
อืมป้าป้าให้ไปตู้ป้าเข้าห้องป้า
เอาเอาเอายังอาบเนอะเชะ
เอาผูกแขนก่อน
เขาเขาเขาผูกแขนอยู่ห้องได้หรอวะ
ได้
ฮะไม่โต
เอาผูกแขนอยู่ห้องได้บ่ตู้
เออ
บ่ได้เข้าไปนอนเขาผูกแขนได้หรอวะเนาะ
เออ
โอ้
ได้อยู่บ่เข้าผูกแขนอยู่ใน
เป็นเพียง
ยันว่า
เออไป
อืมป้าป้า
แม่น <laughs> เขาก็ถามก่อนได้เนาะ
ยันเอาพิษ
ยันว่าพิษผีเด้อ
ผิดฮีดเด้ว่า
น้ำแดงเขายังไปเปลี่ยนวันนี่
เหรอ
น้ำแดงเขายังไปเปลี่ยนว่ะ
บ่เปลี่ยนเป็นน้ำเขียวบ่
เออเปลี่ยนเป็นน้ำเขียว
อ่า
เออเป็นจังไรตู้ น้ำแดงนะแต่ผู้เหตุผลได้ตู้
แม่น
มันมีน้ำแดงนะ
เอาเบิ่งจังหน่อยอยู่
ทางเฮาบ่ได้ใช้เพราะว่าเพื่อหยังเพื่อว่า เจ้าหาเงินหาคำนี่นะ
โดย
คือว่าไปหาเฮ็ดนำเพิ่นนี่นะบ่อยากให้มันเป็นสีเลือดออกมาน้ำแดงนะ
เอ้า
มันเป็นบุรีบ่
อืม
อ๋อเป็น
มันบ่
เอา
ร่างบุรีไปเข้าเดินทางเดินยัง
ดี บ่แม่นล่าง บ่แม่นล่างบ่ดีไปว่าซุมเจ้านี่นะส่งข่าวไปหาเพิ่นน่ะนะแหละเขาบ่อยากให้มันมีน้ำแดง
โดย
บ่มีสิ่งแดงๆไว้ซั่น
เออ
คือว่าบ่มีสิ่งแดงๆ
เถอะเนาะ
คือน้ำแดงนี่มันคล้ายกับเลือด
อืมมันอยากขาดกับเลือด
มันสีแดงเด้
อ๋อ
มันแดงเด้
เดี๋ยวมันบุรี
อืมมันบ่ดี
โดยงามอยู่บ่อะไรนะ
งามอยู่แล้วว่ามัน
โอ้คักปานหยังแล้วนั่นเนาะเบิ่งแน่น่ะ
เนาะคักอยู่ดีอ่าสันเดี๋ยวผูกแขนแล้วก่อนให้พี่น้องเลย
ใส่ๆเบิ่งเยอะเบิ่งดูแม่ตู้
งามอยู่
ชื่อนิ่งๆคักเป็นยัง
เนาะคักแบบบ่โกงไปทางกันเดียวกันเลย
แม่นบ่งูบ่เกี่ยวไปทางใด
แม่นลูกกับแม่ก็แบบไปทางเดียวกัน
แม่นคือว่าบ่ผิดบ่เถียงกันนะเนาะ
แม่น
อ่าสิผูกแขนให้ทางแม่นางก็บ่สร้างก่อน มา
คักคักคักงามละ
มาสวยแน่มื้อนี้เพราะว่าทั้งสบุญกับไปส่งน้องน้ำผิงไปโรงเรียนเนาะ
โอ้ย ลูกเต้าเด้
คนสวย
โดยไปส่งเพิ่นไปโรงเรียนอะก็เปียกนี่ค่ะเปียกพอดีทั้งเงินพอรุงวันเนาะที่ได้ผูกแขนให้ทางแม่นางกับบ่อสร้างคนละแสนก่อนเงินที่เพิ่นฝากไว้นำสบุญนี่แหละเนาะเป็นได้บ่สร้างดีใจอยู่บ่
แม่น
ดีใจ
ดีใจ
ว่าดีใจแห้ง
ดีใจแฮง
มันดีใจแฮง
เคยคิดอยู่บ่ว่าสิมีมื้อนี้แบบว่าสิได้ผูกคอต่อ
น่า
บ่คิดเลย
แขน บ่คิดเลย
บ่คิด
อืม
แล้วก็บ่ได้พันเลยนี่
ว่าสิมีเฮือนมีซานมีห้องส่วนโตวเนาะ
ๆอยู่ๆก็มาเนาะมี
เลย
เป็นของตัวเองแล้วบัดนี้บ่ได้ฮุบบ่ได้หอบไปใช้บัดนี้
บ่ได้พูดบ่ได้หอบทางใดแล้วดีใจนำแล้วบัดนี้
อืมกระจายมาเราฮุบ
เออ
ทางหน้าทางหลังมันก็ได้
โดย มีแต่รักษาเอาแหละรักษาความสะอาดเอาแหละ
อืม
ก็เปียกผ้าแขนนี่เนาะ
มันถึงน้ำบ่น้ำเพิ่นสิใส่ไปจักบ่
ดีแล้วอย่างกันยังอยู่ได้กินเฮาก็บ่ได้เฮ็ดข้าวได้จะหนึ่งอยู่พี่บ่
หนึ่งอยู่ในเฮือนในเฮ็ดเอา
โอ้ ข้าวนั้นหนึ่งอยู่พี่แต่ว่าได้กินน่ะทางน้องเพิ่นเฮ็ดมาให้
อืม
ทั้งคนเฮ็ดมาให้
หนึ่งเดือนมานำแน่เลยจ้ะเพิ่น
เออ
เพิ่นหนึ่งมานำแน่เออ
โดยอะแม่ตู้นางก่อน
เอออ่า
เออบาดนี่ ให้กดนี้ให้กดนี้เด้อตู่เด้อคนเจ้าเขามาอยู่เพื่อนเนาะขอจะพบสิ่งดีๆเด้อตู้เด้อวันนี้พญาโรคาก็ให้ไปนำน้ำลมน้ำแรงพบพ่อแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเจ้าได้บัดนี้เด้อตู้เด้อ
โดย
โดยอ่าสาธุอ่าเขาสร้างบัดนี้ จ้าค่ะให้กดนี้ดีกดเข่าเด้อขอนเจ้ามาอยู่น้ำเพื่อนน้ำซ่านนะว่าสร้างได้บัดนี้ให้เบิ่งแม่ได้บ่นี่ฮะไงขึ้น
อืม
โดยเบิ่งแม่เบิ่งหยังได้แม่กระเฒ่าได้จักมันแม่เบิ่งลูกเบิ่งหรือว่าลูกเบิ่งแม่กับเบิ่งน้ำกันเนาะ
ช่วยกัน
โดยช่วยกันเพื่อนซันมันหกมันเหือกะซอยแม่ซอยหยังได้เบิ่งเก็บกวาดน่ะได้ทำคนละผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาได้เด้อ
เบิ่งเงาแล้วบัดนี้เนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาได้
โดยเนาะ และมีหัวงามแล้วก็ใส่ตะนางอย่างดี
ไปใส่มาใส่ก็สบายบัดนี้
แม่นงูควายแม่บ้ากะเขาปลูกเครื่องปลูกพังกะแต่เขาบ่ได้แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
โดยนะดีใจนำเด้อตู้เด้อ
โดยโดยขอขอบใจหลายๆ
โดย
เลย
สุขหมานเด้อลำรวยลำรวย
โดยเพิ่นแหละต้องขอมุกขอบใจทางคุณลุงวันที่เพิ่นได้ซอย
มันให้ใจเออ
แม่น
คาไม้เนาะคาไม้แล้วก็วงกบบงเยี่ยมแล้วก็
แม่นไม่ มองกบมองเยี่ยมแม่นแหละ
บานประตูเนาะ
แม่น
โดยแล้วก็ฝากขอบมุกขอบใจทางคุณลุงวันเพิ่นแด้ที่เพิ่นมีส่วนร่วมซอยสมทบเข้ามาตัวเอ้ยอ่ามีแต่ว่าให้ทางคุณลุงวันและพร้อมด้วยครอบครัวอยู่ดีมีแห้งเด้อสุขกายสบายใจสาธุ
แห้งให้ บ่ให้เจ็บให้ไข้เงินคำกำแก้วก็ให้ไหลเข้าแต่มื้อนี้โลดสองสามมื้อนี่แหละให้ไหลเข้าตั้งแต่ให้แต่พอเฒ่าวันนั่นแหล้ว
โดย โดย
ต่อไปให้หังให้มีเด้อพ่อเอ้ย แม่คือกันเบิดครอบครัวเพิ่นนั่นแหละ ให้หังให้มีเบิดเงินคำให้ไหลออกมาไหลเข้ามามื้อนี้โลด
เลย
โดยอาสาธุเนาะแล้วก็
อืม
ขอมกขอบใจทางผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่เขามาทางไผเนาะหรือว่าทางน้องพันมีหรือว่าทางบอดี้ทุกๆคนเด้อที่เขาบ่ได้ฮู้ชื่อเรียนนามก็ขอขอบมกขอบใจตั้งแต่เริ่มต้นชื่อที่ชื่อดอนแล้วก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานตลอดมาเนาะฝากขอมกขอบใจแทนทางครอบครัวของแม่ตู้นางนี่เด้อให้เดินทางไปไสกันตลอดปลอดภัยเนาะขอพอแต่สิ่งดีๆเด้อเนาะ
เลย
สาธุโดย
เลย
ไปวันนี้ว่าสร้างกินได้บ่ข้าวนะ
นี่แหละ
กินแล้ว อืมโดย
สิพากันนอนรับอยู่บ่มื้อแลงนี่เนาะ
วันแรกนี่ท่านทำแม่แล้วอะสิพาจะนอนอยู่นอกก่อน
อันเนี้ยมึงมันตอดข่อยนี่
แม่นหยังอะน่ะ
กระปุ
แมลงเนี่ยนอนนอกก่อนบอก
จะได้เราบอก
นอนนอกก่อน
มันได้ถามแม่เจ้าได้แล้วนี่
เออคอยบอกมา
เป็นหีดแม่เจ้า
นอน
อืม
แล้ว
จะบวิดแล้วนอนนอก
นอน
ไปจะนอนรถดอกนอนที่นอน เฮ้ยจะนอนเป็นกลางทีนี้
เออ
สินอนนี่ได้เนาะ
เราเอาเองแล้วว่าสร้างเลย
ไปนอนใต้ประตูจังแหละคลำเยอะไป
เออ
ผู้นั่นดอกบอก
โดย
บอกมันบอกมันคน
อืมเอาแต่สะดวกเด้อตัวนี้เด้อ
แม
นอกสร้าง่เนาะ
น
โดยโดยป้าชัดออกนอกก่อนโดยป้าป้ามาขอไม้ในตู้เอ้ยไม้น้ำเด้อขอโทษ
ได้ได้ บ่สร้างเราอยู่แห้งจากนอนห้องใหม่ลองเบิ่งเนาะ
เออคือช่างว่าแท้เหรอวะ
เออ โน่ย
เหรอวะคือสินอนนอกชีวิตเหรอวะ
โอ้บ่เนาะก็บ่วิดแล้วบ่
ป้าป้า
ไปนั่นนี่
แม่ว่านอนนอกบ่สร้างทางฮือเลยใช่ไหมเอาลงไป
อืมอึบ
อืมโอเคตำหงแซ่บๆเลยโอ้เสียบหงเดือลายเนาะ เออสิขอยอไปเบิดถ้วยโลด
ยอยอไปเบิดตามอยู่
มึงตามอยู่เพื่อนอีกมากินอยู่พี่ยังบ่พอ
ทั้งกิน ทั้งกินทั้งห่อ
ไปกินทั้งห่อโอ้สิงตุย
ทิมก็สิได้มันไอ้บุญเลย
แม่นแล้วมือตำสู้ลูกสู้เต้ากิน
แม่น เอามาตำ
เนาะใหญ่เบิดเลย
แม่น
กินตุยยังก็วันดีว่ะเลยนะคนนี้นะ
วันนี้
เออวันหำ
เงินทำโอ้
อืมวันดีวันหำโอ้ยนางแม่กับปานนั่นผู้กินข้าวกะ
เออ
ยันแต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าชีวิตกัน
แม่นอยู่ดอกติ
อ่าราตรีเลยกว่าราตรีว่าว่าจะพาไว้อยู่เพื่อนผู้เอาไปใช้อันดาผัวจะ
เออ
อืมไปเวียก
ไปเฮ็ดเวียก
ไปเรียกเอาไปเรียกไง
อยู่ในโรงงานตลาดโลกนี่เกี่ยวกับ
ตัดยิ้มป่ะ
อ่าสายไฟ
โอ
อื้ มตอนแรกน่ะกลับมาบ่
เนี่ย
เดี๋ยวว่าบ่กลับมาเนาะ
อืม
ไปเลย
ยัง บ่ชำนี่กับหัว
เนาะเออเพราะว่าตอนแรกกลับมาบ่สิกับหัวติ
เออ ยังไม่ได้ว่าฮอดขันใดเลย กินไปไกลแล้ว
เออ
เอาเอามาตาม
ทางอัน
มะเขือคนน่ะ
ทางสร้างเพิ่นได้อันน้องพอมีบ่ได้โทรบอกบ่
มาตาม ตามมะเขือคนพ่อเงินเลยแม่
เฮ้ย บอกเพิ่นแต่ว่า
โอ้เพิ่นคาเบี้ย
ยังเป็นว่างเนาะ
แม่นเอาที่เพิ่นสะดวกอันนั้นก็
เอาที่คนสะดวกกันแหละเราเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะจบมือมือจบมืองามบานนี้
แม่น
นี่ก็จะไปดงเล็กน้อยกระโดดลงนี่เอ้า
ฮะ อุ้ย เนาะ
พอแห้งได้นี่พอต้องเบิกซับ
ตรงนี้ก็เจ้าเนาะ
เรียบร้อยแล้วได้นี่เนาะ
เฮ้อเราบ่ได้จุดธูปบ่เบิ่ง
เบิ่งดูหัน
บ่มีได้
พอมีว่าเพชรนะ
แม่นบ่
เบิ่งดูเฮาถือกันเมื่อนอมสองคนเฮา
ธูปหักไปแล้วพามีเอ้ย
มันต้องถูก
ธูปหักไปแล้วอ่ะ
เป็นตัวเลขเด้
มันบ่แม่นอันธูปตัวเลขเนาะ
ได้เห็นเนาะ
ถ้าเป็นทูบตัวเลขอันนั้นสิบ่แม่นมันมันบ่แม่นทูบตัวเลขมั้งนี่บ่
พาฉันมาตรงนี้
ไป
ไปจะได้มาคำคุณมันตู้นางเลยอ่า
ท่วมเจ้าเลยบาดนี้
ตะกี้เที่ยงขี้แห่เลย
<laughs> จนเห็นใหม่ๆเออมึงแน่
ตอนนี้ท่วมเลยสาว อายเลยวันนี้หุ่นดีเธอเลยแม่งั้นน้ำเอื้อยหน่อยกว่าเนาะงามกว่าเก่าเนาะ
เอา
ได้ผัวว่ายังงาม มีสีสันขึ้นบาทนี่
เอา อืม
ยังงาม
แน่ว่าเขาสิดีกับผัวก่อนว่า
ปัญหาอยู่ในนี้
เออห่านห่าน
หาอยู่แหละคิดได้บ่ได้ตัวกันอ่าโอเคเนาะว่าหยอกว่าหัวน้องกันเด้อพี่น้องเลยเนาะจัง
เลย
เอา
ใดกะทางเฮากะสิได้
อัน ทางง่ายให้ค่ะ
นำลาไปก่อนแล้วให้พี่น้อง
อืม
ไปท่านสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนเด้อเนาะไปแล้วเนาะสบายดี
เลย
คนสบายดี
เด้อสบายดี
สบายดีนะทางน่ะนอนนี่ไป